ครับ สวัสดีครับ วันนี้เย็นวันอังคารนะครับ กำลังเดินทางไปไหนนี่ ไปไหนครับน้อง ไปหาปลาไหล ถึงที่หมายแล้วครับ
ปรีด ปรีด ปรีด
หลังจากปรีดเลยก็เดินกันต่อแล้ว เดินหาหมายครับ ปักลัน เรียกว่าจุ่มลันนะครับ ภาษาใต้เขาเรียกจุ่มลัน แยงพักเดียวพี่น้อง <coughs> ใช้เหยื่อปลานิลต้มนะครับ แยงพุ่งไปรุมก้อนเลย แยงพักเดียว บอกที่สองแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะรกจังนะครับ บอกที่สาม ไหลก็อยากกิน น้ำมองก็กลัว อย่าปบเลยครับนะ
บอกที่ห้า
โอ้ย ควักกะร้องจัง ติดตกดินกำไงกำครับ โอ้ย ควักกะร้อง ทากกะมากนะครับ บึงนี้ทากมากๆ เลยครับ เยอะเอ้ย อ่ะ เอา ทุ่งเบ็ดกันต่อครับ เบ็ดปอง ทำเบ็ดสายไอ้ครับ ทั้งทุ่งทั้งจุ่มลันวันนี้ เลได้มากมาย ใส่เหยื่อหมู ปลาไหลชอบกินหมูนะครับ จัดไปครับ ถึงเวลาแล้วครับ ทุ่งเบ็ดจุ่มลันเสร็จครับ คงไม่ได้ว่าเช้านะครับนะ เลยผลงานว่าเช้าไป แวะข้างร้านสักเดียวครับ หาน้ำชากินสักขวด <laughs> กันเดินทางกลับบ้านครับ รถมาเลยหัวรุ่งทีเดียวครับ นี่ครับผม ผลงานนะครับ ของแรกคืนนะครับนะ ทุ่งเบ็ดไม่ได้เลยครับ เข้าลันอย่างเดียวครับ ขอบคุณครับ
ผลงานในคืนครับ ได้